ที่พูดไป
ทีนี้ฉะเชิงเทราเนี่ยผมคิดว่าไอ้จุดที่รุ่งเรืองมากน่าจะช่วงที่รัชกาลที่ 5 ตัด รถไฟให้รถไฟผ่านมาทางฉะเชิงเทรา
อ๋อ ใช่
ประมาณพ.ศ. 2450
อืม
แสดงให้เห็นว่าความเขาให้ความสำคัญกับทางฉะเชิงเทราเนี่ยมาก ปีต่อมาก็ท่านก็ได้เสด็จทางน้ำทางเรือเนี่ยนะไปที่ปราจีนแล้วก็ขากลับแวะที่
แวะหลวงพ่อโสธรใช่ไหม
วัดหลวงพ่อโสธรทั้งหมดเนี่ยมันเห็นพัฒนาการอย่างกว้างๆของฉะเชิงเทราแต่สิ่งสำคัญของฉะเชิงเทราที่ผมคิดว่าฉะเชิงเทราเองก็อาจจะมองไม่เห็นหรือลืมไปคือข้าวหอมมะลิ
หลงลืมไป อันนี้ไม่ค่อยรับรู้กัน
ข้าวหอมมะลิเนี่ยมันเรื่องสำคัญนะความจริงมันต้องทำความให้รู้ให้กับคนทั่วไปทั่วทั้งคนไทยทั้งคนทั่วโลกเดี๋ยวซ้ำไป
อืม
เพราะข้าวหอมมะลิมันกลายเป็นข้าวนานาชาติไปแล้วใช่ไหมเป็นสินค้านานาชาติ
ใช่
ข้าวหอมมะลิแต่ก่อนเนี่ยคนจะรู้จักกันมันมีสองที่คือบางคล้ากับนครชัยศรี
อืม
แต่ที่รู้มากที่สุดคือบางคล้า คือจริงๆเนี่ยนะ ต้นตอจริงๆเนี่ย มันบ้านเกิดของไอ้ข้าวหอมมะลิตัวเขาเอาไอ้พันธุ์ข้าวชุดแรกไปเนี่ยไอ้พันธุ์ข้าวหอม105พันไอ้รวงที่ 105มันเอาไปจากบ้านแหลมประดู่
อ่า
ตำบลแหลมประดู่ปัจจุบันอยู่อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราแต่ก่อนนี่มันอำเภอบางคล้าทั้งหมดมันกินยาวไง
อ๋อ
มันกินกว้างไกลยังไม่แบ่งแยกกันไงอ่ะ และทีนี้ข้อสำคัญก็คือว่า ไอ้แถวนั้นแต่เดิมแถวบ้านโพมันมีโรงสีเมื่อไหร่เราก็โรงสีมันอยู่บางคล้า
อืม
และไอ้คนที่ค้าขายเข้ากรุงเทพน่ะมันก็คือเจ้าของโรงสีปัจจุบันเนี่ยข้าวหอมมะลิเนี่ยจากแหลมประดู่บ้านโพบางคล้าอะไรพวกนี้นะ มันเข้าไปกระจายที่ทุ่งกุลาร้องไห้
โอ้ไปไกลนะเนี่ย
ไอ้ตรงทุ่งกุลาร้องไห้กลายเป็นแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิดีที่สุดในโลกขณะนี้
อร่อยเลยหอม
ประเด็นสำคัญคืออันนี้ ข้าวหอมมะลิทำไมปลูกที่แหลมประดู่แล้วมันหอมต้นตอมันมาจากเค็มแห้งแล้งทราย
นี่
เค็มเนี่ยดินชายทะเลหรือดินทุ่งกุลาเพราะดินทุ่งกุลามันมีชั้นเกลือใต้ดิน
อ๋อ
แห้งอากาศแห้ง แล้งเนี่ยไม่ชอบน้ำมากไม่ท่วมน้ำต้องไม่ท่วมขังทรายดินต้องปนทราย ทั้งหมดเนี่ยเป็นลักษณะองค์ประกอบที่จะทำให้หอมมะลิเนี่ยมันหอมเดิมทีเนี่ยมันก็อยู่บ้านแหลมประดู่นี่แหละแล้วก็มาสีลงสีบางคล้านี่แหละ ประมาณก่อนพ.ศ. 2500 เนี่ย รู้ในวงจำกัดคนรู้เฉพาะไอ้เศรษฐีกรุงเทพกินกัน ชาวบ้านก็ไม่ได้ซื้อกินหรอกเพราะว่าไม่เคยชอบเท่าไหร่มันอะไรมันอ่อนไงมันหุงแล้วมันแฉะหลังพ.ศ. 2500 เนี่ยกรมการค้าข้าวเริ่มทดลองเอาไปปลูกในที่ต่างๆแล้วพบว่าปลูกที่ทุ่งกุลาดีที่สุด หลังจากนั้นแล้วทางอเมริกากับออสเตรเลียก็เอาเงินทุนมาช่วยให้ทดลองปลูกที่ทุ่งกุลา พ.ศ. 2536 เนี่ยข้าวหอมมะลิก็เต็มทุ่งกุลาไปหมด
อืม
ถามว่าทำไมไปปลูกที่ทุ่งกุลาก็บอกแล้วเค็มแห้งแล้งทรายมันอยู่ที่ทุ่งกุลาหมดเลย
อืม
สอง เค็มแห้งแล้งทรายทุ่งกุลาเนี่ย มันเป็นแหล่งของเขมร สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษไง
อืม
กลุ่มที่อยู่รอบๆทุ่งกุลาเนี่ยพูดภาษาเขมร
อีสานใต้นะ อืม
ไม่กินข้าวเหนียว
ใช่อันนี้ใช่
เขาเลยไม่ปลูกข้าวเหนียว
ใช่
ถ้าเกินไปกว่านั้นเขากินข้าวเหนียวเขาปลูกข้าวเหนียวเขาไม่ปลูกข้าวเจ้า
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง